ลองดูนะครับทุกคนนะนะครับไม่มีอะไรที่ทำแล้วไม่เสี่ยงนะนะครับแต่เสี่ยงเนี่ยคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลองกล้าลุยอย่างเดียวเนี่ยไม่รู้นะคุณไม่สนแรงวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนเนาะนะครับไม่ได้สนให้เศรษฐกิจดีนะครับคนสำเร็จเขาไม่สนนะครับเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวกับเราฮะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานกาชาดคืนสุดท้ายนะเมื่อคืนนะทุกคนนะนะครับขายดีมากนะครับทุกคนนะดูสภาพรถครับทุกคนฮะดูสภาพรถครับนี่เป็นสภาพรถทำมาหากินนะครับทุกคนฮะนะครับปิดยอดวันสุดท้ายเมื่อคืนมาดูกันว่าผมจะได้ยอดเท่าไหร่นะทุกคนนะจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ นะครับขายปลาหมึกย่างเมื่อคืนงานกาชาดนะทุกคนเนาะเอี้ยมอยู่ตรงนี้นะครับสองเอี้ยม นี่ไป นะครับดูสภาพรถครับดูสภาพรถทุกคนนะนี่ โอ้นี่ครับดูสภาพรถทำมาหากินฮะทุกคนนะนะครับนะครับอาชีพนี้ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มหรอกนะทุกคนนะลองไปเริ่มต้นดูนะครับผมสอนฟรีในช่อง YouTube นะทุกคนนะเหนื่อยมากนะครับงานกาชาดมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะทุกคนนะแตกต่างกันไปนะทุกคนนะข้อดีมันก็มีหลายอย่างข้อเสียคือมันเหนื่อยมากมันมันมันไม่ได้ขายเหมือนตลาดนะครับทุกคนนะมันไม่ได้ขายเหมือนตลาดนะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยค่าที่แพงนะทุกคนนะค่าที่ผมโดนไปตั้งสองหมื่นนะครับเมื่อคืนเนี่ยขายดีมากแต่ผมไม่รู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่น้ำจิ้มหมดไปเกือบสามโถนะครับทุกคนนะเกือบสามโถเลยเนาะทุกคนเนาะโดนค่าที่แรงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมานับยอดกันนะครับทุกคนนะว่าผมวันสุดท้ายเนี่ยผมจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้นับยอดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับทุกคนนะผมไม่ไหวฮะทุกคนนะขายของเลิกตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งเที่ยงคืนโอ้โหไม่มีเวลาทุกคนนะแต่เอายอดคืนสุดท้ายเมื่อวานมาให้พี่ๆน้องดูแล้วกันนะทุกคนเนาะงานกาชาดนะงานฤดูหนาวบ้านผมนะ งานกาชาดของอำเภอนะครับ นะครับว่ามันจะได้ถึงสองสามหมื่นหรือเปล่านะครับเมื่อคืนนะครับทุกคนนะนะครับถึงสามหมื่นไหมนะครับ ขายปลาหมึกย่างนะครับงานเมื่อคืนนะทุกคนเนาะในการขายของ งานกาชาดทุกคนฮะเขามาจัดเต็มหมดมันมีคู่แข่งของเรามานะทุกคนเนาะเจ้าอยู่สองเจ้าผมมีคู่แข่งประมาณสามเจ้านะครับในตลาดในงานฤดูหนาวนะทุกคนเนาะก็ผมก็ถือว่าขายดีเหมือนกันทุกคนนะในการจัดร้านก็ต้องจัดเด่นๆนะทุกคนมาดูยอดกันนะครับว่าได้เยอะไหมอันนี้เสียงสองเอี้ยมหน่อยหญิงหรอ ของน้องหนึ่งเอี้ยมของผมหนึ่งเอี้ยมนะครับเมื่อคืนนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับขายปลาหมึกอย่างเดียวทุกคนเนาะนะครับ งานกาชาดเนี่ยเป็นงานหนึ่งที่ขายเหนื่อยมากลูกค้ามันมาค่ำนะทุกคนนะไม่มันไม่เหมือนตลาดนะครับ ดูครับดูเงินทุกคนนะดูเงินนะครับยอดขายเมื่อคืนนะผมมันยังไม่ได้นับเลยนะครับเดี๋ยวหาแบงค์พันก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ตังค์เท่าไหร่นะทุกคนเนาะ นะ นี่ สามสี่ นะครับ เอาใบห้าร้อยออกมาก่อนนะครับ นี่ยอดขายเมื่อคืนนะนี่ครับ ห้า หก ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนเนาะโอ้โหใบยับยุยี่หมดเลยฮะทุกคนฮะบัตรเงินนะครับ เหนื่อยมากทุกคนฮะผมขายสิบวันนะครับแต่อันนี้เป็นยอดปิดของวันสุดท้ายนะทุกคนนะนะครับ ยอดปิดวันสุดท้ายผมจะไม่นับแบงค์ยี่สิบนะทุกคนนะมันนับไม่ไหวนะครับนะครับ ใครจะไปขายงานกาชาดก็ต้องทำร้านให้มันเด่นๆนะทุกคนนะไฟให้สว่างสว่างนะครับนะครับมันไม่เหมือนตลาดนะครับตลาดมันค่าที่ถูกเนาะทุกคนเนาะขายตลาดกับงานวัดเนี่ยมันไม่ใช่ขายตลาดกับงานฤดูหนาวมันแตกต่างกันนะทุกคนนะนะครับงานฤดูหนาวงานกาชาดเนี่ยเราได้เสียค่าที่เยอะนะทุกคนเนาะสองสามหมื่นแบบเนี้ยทุกคนฮะนะครับขายก็ต้องโอ้โหกำไรโอ้ยมีนี่อีกพันหนึ่ง ขายก็ต้องพยายามขายให้มันได้เยอะๆทุกคนเนาะจัดร้านใหญ่ๆจัดร้านให้เด่นนะครับ นี่ เหนื่อยมากครับง่วงนอนมากนะครับขายงานกาชาดนะทุกคนนะ มันไม่เหมือนขายตลาดขายตลาดนี่สองสามทุ่มปิดเกมแล้วจบละงานกาชาดเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นนะครับโอ้ สุดยอด นี่ครับ ก็ ลองนับดูนะทุกคนเนาะเกินๆดูนะครับยอดโอนมีประมาณเท่าไหร่นะสมหญิง
สี่สี่ปันไป
สี่พันกว่าบาทนะครับยอดโอนยอดเงินโอนมีประมาณสี่พันกว่าบาทนะทุกคนนะยอดเงินโอนผมมีสี่พันกว่าบาทผมทำปลาหมึกอาเจนไปประมาณสองบล็อกนะครับประมาณหกถึงเจ็ดสิบตัวนะเมื่อคืนนะครับ มันเป็นวันสุดท้ายแล้วคนเยอะมากนะครับทุกคนนะคนเยอะมาก คนเยอะเลยขายดีนะครับโอ้โหถ้ามันไม่ขายดีเนี่ยโอ้โหเจ๊งนะครับทุกคนนะนะครับเพราะค่าที่เราโดนไปวันสองหมื่นละไม่ใช่สิบวันอ่ะสองหมื่น นะครับค่าที่โดนวันละสองพันบาทนะ โดยสุทธินะทุกคนนะโอ้โหแบงค์ยี่สิบเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหดูใบร้อยดิทุกคนนะ ถ้าไม่ได้สองหมื่นกว่าบาทนี่คือ เรียบร้อยนะครับเมื่อคืนนะครับ นี่ อาชีพนี้ผมถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปศึกษาวิธีการทำกันเอาเองนะครับทุกคนนะเข้าไปศึกษาวิธีการทำกันเอาเองเนาะทุกคนเนาะชื่อช่อง YouTube อะไรที่พี่สอนชื่อช่อง YouTube อาชีพแก้จนเบียร์ Channel ครับสอนฟรีนะแค่ทุกท่าน มีแรงผลักดันลองออกไปลงมือทำดูนะทุกคนเนาะ คนที่กล้าเสี่ยงอ่ะย่อมมีดีกว่าผลคนที่ไม่เสี่ยงเสมอนะทุกคนนะนะครับคนที่กล้าเสี่ยงยังไงผลตอบรับก็ดีกว่าคนที่ไม่กล้าเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ ใบพันไม่มีเลยวะสมหญิง
ทางนี้ไง ไม่ได้นับหรอก
โอ้ เยอะมากเมื่อวานขายสามสี่คนนะครับผมจะขายมันสามสี่คนเลยนะทุกคนนะนะครับ แบงค์ยี่สิบนี่ผมไม่นับนะ ไม่นับละกะไปแล้วกันสองพันเนาะใบยี่สิบนี่เนาะ
อืม ถึงอยู่
น่าจะถึงอยู่นะครับใบยี่สิบนะ
พูดอะแบงค์ห้าร้อยเพิ่มใบหนึ่งอะ
ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับง่วงนอนมากทุกคนนะเอามาเอายอดมาให้พี่ๆน้องดูกันเนาะทุกคนเนาะ ขายปลาหมึกย่างงานกาชาดนะทุกคนนะ งานกาชาด ว่ามันได้ยอดเท่าไหร่คืนสุดท้ายนะครับทุกคนนะ เฉลี่ยแล้วผมขายได้วันประมาณวันหมื่นกว่าบาทนะครับวันหมื่นกว่าบาทนะครับงานกาชาดนะถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมผมว่ามันสำหรับผมผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ผมเหนื่อยนะทุกคนนะ นะครับมันเหนื่อย ผมนับใบพันให้ดูเลยแบงค์ยี่สิบนี่ผมตีไปแล้วกันสองพันเนาะน่าจะถึงอยู่ นะครับรวมเหรียญสิบ
พูดร้อยอะไร
นะครับรวมเหรียญสิบเหรียญอะไรนะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันจะได้ถึงสองหมื่นถึงสามหมื่นไหมนะครับมีเงินโอนประมาณสี่พันกว่าบาทนะเมื่อวานขายดีมากนะครับมันเป็นวันสุดท้ายคนมาเยอะนะคนเขามาชิงโชคงานกาชาดกันนะครับทุกคนนะนะครับคนมาชิงโชคงานกาชาดกัน ถามว่าคุ้มไหมผมสำหรับผมผมว่ามันก็ได้แต่มันไม่คุ้มนะผมสำหรับผมนะทุกคนนะขายตลาดผมก็ได้นะยอดวันแปดเก้าพันวันหมื่นเนี่ย นะครับ นี่ครับเป็นอาชีพเล็กๆนะที่ผมถ่ายทอดฟรีไว้ให้ทุกท่านในช่อง YouTube นะเข้าไปศึกษากันดูนะครับ หนึ่งสองสาม สามพันห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นสองหนึ่งหมื่นสามหนึ่งหมื่นสามพัน มีเงินโอนอีกเนาะเงินโอนอีกสี่พันหนึ่งหมื่นสามพันนะทุกคนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบนี่ห้าพันอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามอันนี้อะไรอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
ไอ้นี่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะยี่สิบสามอันนี้เป็นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท สองหมื่นนะครับสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันบาทรวมเงินโอนอีกก็สองหมื่นสี่สองหมื่นห้านะนี่อีกประมาณสองพันนะพันหนึ่งเอ้าตีให้พันหนึ่งเอ้า นะครับอันนี้ตีให้พันหนึ่งก็สองหมื่นสาม นะครับรวมเงินโอนอีกสี่พันกว่าบาทก็สองหมื่นห้าสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดนะครับทุกคนนะเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนะครับโคตรเหนื่อยนะทุกคนนะปิดยอดเมื่อคืนก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาททุกคนเนาะถามว่ามันได้ไม่ได้ทุกคนนะแต่ทุกคนต้องอดหลับอดนอนหน่อยนะครับในการขายงานกาชาดนะทุกคนเนาะเนี่ยครับโดยรวมก็ได้ประมาณนี้ทุกคนฮะนะครับ หักค่าของหักค่าคนงานไปนะทุกคนเนาะนะครับไอตัวนี้เป็นยอดวันเดียวนะยอดเมื่อคืนนะครับวันสุดท้ายนะคนเยอะมากนะครับภาพบรรยากาศโอ้คนเยอะมากเดินเยอะกันมากแทบจะไม่มีแทบแทบจะไม่มีที่วางเท้าเลยนะครับคนมาเมื่อคืนนะทุกคนนะถ้ามันมาแบบนี้ทุกคืนก็คงจะขายดีนะทุกคนเนาะโดยเฉลี่ยแล้วผมก็ขายได้วันประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับในการขายงานกาชาดนะนะครับต้องเข้าเช้านะครับเลิกดึกนะมันไม่เหมือนตลาดนะครับนะครับมันไม่เหมือนตลาดนะทุกคนเนาะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้อาชีพนี้อ่ะ ผมถ่ายทอดฟรีให้ทุกท่านในช่อง YouTube นะครับทุกคนนะผมถ่ายทอดฟรีไว้ในให้ทุกท่านไว้ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปศึกษากันเอาเองเนาะทุกคนเนาะไม่จำเป็นต้องมาเรียนสูตรน้ำจิ้มกับผมก่อนไปเปิดร้านหรอกนะทุกคนนะนะครับออกไปฝึกทำน้ำจิ้มออกไปฝึกทำอะไรเองนะอยากทำอะไรลองทำดูนะครับนี่ โอ้โหทุกคนดู นะครับเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากเหนื่อยก็คุ้มนะครับเหนื่อยเหนื่อยมากก็คุ้มมากนะทุกคนเนาะเนี่ยครับ ขายปลาหมึกย่างนะทุกคนฮะอาชีพเล็กๆที่ผมถ่ายทอดฟรีให้คนทั่วประเทศนะครับสามประเทศมีรายได้กันเนาะและลูกศิษย์ผมก็มีหลายท่านที่เขาสร้างอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้จากอาชีพนี้กันเยอะแยะนะทุกคนเนาะไม่ว่าท่านอยากทำอาชีพไหนนะลองดูนะครับทุกคนนะนะครับไม่มีอะไรที่ทำแล้วไม่เสี่ยงนะนะครับแต่เสี่ยงเนี่ยคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลองกล้าลุยอย่างเดียวเนี่ยไม่รู้นะคุณไม่สนแรงวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนเนาะนะครับไม่ได้สนให้เศรษฐกิจดีนะครับคนสำเร็จเขาไม่สนนะครับเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวกับเราฮะทุกคนฮะนะครับเศรษฐกิจดีถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับรอนายกดีนะครับรอนายกทำให้เศรษฐกิจดีไม่เกี่ยวครับทุกคนฮะถ้าเราสองตีนสองมือไม่ลงมือทำอ่ะ มันไม่มันไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะครับทุกคนฮะนะครับนะครับโดยรวมผมก็ปิดยอดได้ประมาณเกือบสามหมื่นนะทุกคนนะเกือบสามหมื่นบาทนะครับเกือบสามหมื่นบาทก็ถือว่าเก่งมากนะทุกคนเนาะขายบ้านนอกแบบนี้เนาะเป็นงานกาชาดของอำเภอนะทุกคนนะนะครับน้ำจิ้มก็หมดไปประมาณเกือบสามถังนะทุกคนนะเกือบสามถังนะครับเหนื่อยมากนะครับทุกคนนะโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะนะครับสอนฟรีไว้ในช่อง YouTube นะเข้าไปศึกษากันเอาเองครับ